เขาเคยเป็นชายรูปงามที่ใครเห็นก็หลงรัก แต่กลับต้องเสียโฉมกลายเป็นอสูรรูปร่างอัปลักษณ์ แม้ว่าเขาจะร่ำรวยมหาศาล และยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวงการแพทย์ แต่ก็ไม่อาจเรียกคืนหัวใจที่แตกสลายของคนรักเก่าได้ จนกระทั่งวันหนึ่งขณะช่วยผู้บาดเจ็บ จู่ๆขีปนาวุธของศัตรูก็ตกลงมาจากฟ้า เพื่อนร่วมงานต่างพากันหนีเอาชีวิตรอด มีเพียงเขาที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม รอคอยแสงแห่งการปลดปล่อย ใช่แล้ว เขาเหนื่อยแล้ว เขาอยากหลุดพ้นจากความทุกข์แห่งโลกนี้อย่างสิ้นเชิง ในวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาตะโกนออกมาด้วยเสียงดัง หากมีชีวิตหน้า ข้าหลินหลางจะเป็นชายที่หล่อที่สุด และพิชิตสาวงามทุกคน ในวินาทีต่อมาเขาสะดุ้งตื่น พบว่าตัวเองได้ข้ามเวลามายังโลกในยุคโบราณ และยังมีใบหน้าที่หล่อเหลาราวกับเทพบุตร ด้วยการสำรวจความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม เขาพบว่าสถานที่นี้อยู่ในเขตการปกครองของแคว้นเย่ เมืองเสวียนอู่ และเจ้าของร่างนี้ก็มีชื่อว่าหลินหลาง นอกจากหน้าตาหล่อเหลาแล้วเขาแทบไม่มีอะไรดีเลย แถมยังเป็นคนที่ตามใจคนอื่นจนเกินไป เขาหลงไหลในตัวคุณหนูตระกูลสวีอย่างไม่ลืมหูลืมตา บังเอิญในตอนนั้นสวีเชี่ยนเชียนป่วยด้วยโรคประหลาด เขาจึงไม่สนคำคัดค้านของครอบครัว ยอมแต่งงานเพื่อช่วยแก้เคล็ดให้เธอ ใครจะคิดว่าในคืนวันแต่งงานสวีเชี่ยนเชียนกลับหายป่วยอย่างปาฏิหาริย์ และเขาไม่เพียงแค่ไม่ได้แตะต้องภรรยาเลย แต่กลับกลายเป็นตัวตลกในบ้าน แม้แต่สาวใช้ยังกล้าด่าว่าเขาได้อย่างไม่เกรงใจ ด้วยความทุกข์ใจอย่างหนัก สุดท้ายเขาก็ป่วยหนักจนต้องนอนอยู่บนเตียง นั่นจึงเปิดโอกาสให้เซินล่างเข้ามายึดร่างนี้ ขณะที่เขากำลังปรับตัวกับร่างใหม่ เสียงกระซิบดังมาจากนอกห้อง เจ้านั่นน่าจะตายแล้วใช่ไหม ยาเบื่อของร้านยาเสวียนอู่ขึ้นชื่อว่าได้ผลดีอยู่แล้ว แต่ในขณะที่สาวใช้สองคนเตรียมจะตรวจดูศพ กลับเห็นเซินล่างยืนอยู่หน้าประตูด้วยใบหน้าสดใส และดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยอำนาจ สาวใช้ทั้งสองคนตกตะลึง และร้องเสียงหลงว่า ฟื้น เจ้านั่นฟื้นขึ้นมาแล้ว เมื่อเห็นทั้งสองคนวิ่งหนีไปเหมือนเห็นผี เซินล่างกอดไม่ได้ที่จะรู้สึกขมขื่นในใจ เขาเคยคิดว่าจะได้เป็นลูกเขยที่อยู่อย่างสบาย แต่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่อยากให้เขาอยู่เลย ในขณะที่เซินล่างกำลังคิดหาทางหนีจากสถานการณ์นี้ จู่ๆเขาก็รู้สึกปวดศีรษะอย่างรุนแรง แย่แล้ว ดูเหมือนสมองของเราจะเริ่มทำงานแล้ว แล้วเขาก็ค่อยๆหลับตาลงช้าๆ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ติดตั้งโปรเซสเซอร์ ไอ เก้า และการ์ดจอจานออ่าง สี่ศูนย์เก้าศูนย์ พร้อมด้วยแรม สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า ความเร็วสูง และฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี Pixel สี่จุดศูนย์ ขนาด แปด เทราไบต์ ปรากฏขึ้นในจิตสำนึกของเขาในทันที แถมยังมีข้อมูลทั้งหมดที่เขาสะสมไว้ในชาติก่อน เซินล่างเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เมื่อพบว่าเขามองทะลุผ่านโต๊ะได้ และเห็นสิ่งของที่อยู่ด้านในอย่างชัดเจน แต่แทนที่จะเรียกว่ามองทะลุ เซินล่างรู้สึกว่าสิ่งนี้คล้ายกับเครื่องมือบางอย่างมากกว่า ในวินาทีต่อมาเขาร้องออกมาดังลั่น ไม่มีทางผิดแน่ ดวงตาของฉันกลายเป็นเครื่องเอ็กเรย์ไปแล้ว ด้วยความคิดนี้ เขาลองรวมพลังพิเศษทั้งสองเข้าด้วยกัน ข้อมูลทั้งหมดของสิ่งของปรากฏตรงหน้าของเขาทันที ในขณะนั้นสวีเชี่ยนเชียนเปิดประตูเข้ามา และขนาด สามสิบหก ดีของเธอก็ปรากฏต่อหน้าของเซินล่างอย่างชัดเจน ว้าว ระบบนี้ฉลาดจริงๆ คราวนี้มันมองทะลุแค่เสื้อผ้าเท่านั้น สวีเชี่ยนเชียนไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติ เธอยังทำทีเป็นห่วงเป็นใยเซินล่างอย่างอบอุ่น โดยไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งของเธอถูกเขามองเห็นอย่างชัดเจน หมอหลี่ ช่วยตรวจดูสามีของข้าอีกครั้งเถิด ชายชราวางปลายนิ้วลงบนข้อมือของเซินล่างอย่างแผ่วเบา ใครจะคิดว่าในวินาทีถัดไปเขาจะพูดสิ่งที่น่าตกใจ คุณชายเซินร่างกายแข็งแรงเหมือนวัวไม่มีอาการผิดปกติใดๆสวีเชียนเชียนในใจร้อนราวกับม้าแข่งนับพันแต่ภายนอกเธอทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากส่งหมอออกไปแล้วเธอจึงพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานว่าสามีเจ้าขาการที่ท่านหายป่วยทำให้ข้ายินดีอย่างยิ่งแต่ระยะนี้พ่อแม่ของท่านร้องขอให้เราส่งท่านกลับไปช่างน่าสงสารหัวใจพ่อแม่ยิ่งนักเซินล่างเข้าใจความหมายแฝงในคำพูดของเธอทันทีแต่การตอบโต้เช่นนั้นไม่เหมาะกับบทบาทของเขาเขาจึงแสร้งทำเป็นซื่อและหัวเราะเสียงดังทันใดนั้นประตูก็ถูกเปิดออกอย่างแรงเชียนเชียนเจ้าคุยอะไรกับไอ้โง่นี่กันพูดจบก็รีบจูบแก้มสวีเชียนเชียนหนึ่งครั้งไอ้โง่ข้าขอเตือนเจ้าถ้ารู้ตัวก็รีบกลับไปอยู่บ้านนอกของเจ้าเสียเชียนเชียนตอนนี้คือคู่มั่นของข้าจางจิ้นเมื่อใช้ความสามารถสแกนดูเซินล่างรู้ว่าชายคนนี้คือลูกชายของเจ้าเมืองจางซื่อสองคนนี้ทั้งคดในข้องอในกระดูกเจ้าเล่ห์แสนกลอีกคนอาศัยอำนาจข่มเหงคนอ่อนแอเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆเมื่อเซินล่างไม่ตอบสนองอะไรสวีเชียนเชียนจึงนั่งลงข้างเขาและพูดว่าสามีข้าขอโทษท่านเป็นคนดีแต่เราไม่เหมาะกันเซินล่างเหมือนกำลังต่อสู้ในใจอยู่นานสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจว่าจะกลับบ้านในวันพรุ่งนี้แต่ใครจะรู้ว่าทันทีที่ทั้งคู่เดินออกไป เซินล่างก็เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาด้วยใบหน้าหล่อแบบนี้ข้าจะจีบใครไม่ได้บ้างเสียไปคนหนึ่งสามสิบหกดียังมีอีกนับไม่ถ้วน A B C D E F G รออยู่ในตอนนั้นเองเสียงของจางจิ้นดังมาจากห้องข้างๆเชียนเชียนเจ้าได้ยินหรือไม่ตระกูลจู้ยื่นข้อเสนอแต่งงานไปยังตระกูลขุนนางเสวียนอู่แล้วเราต้องรีบแต่งงานก่อนพวกเขามิฉะนั้นหน้าตาของเราต้องพ่ายแพ้แน่เมื่อได้ยินดังนั้นเซินล่างก็ยิ้มมุมปากว่ากันว่าองค์หญิงจินมู่หลานแห่งตระกูลขุนนางเสวียนอู่ไม่เพียงแต่สวยหยาดฟ้ายังเชี่ยวชาญวิทยายุทธเป้าหมายต่อไปต้องเป็นเจ้ารุ่งเช้าของวันถัดมาตระกูลสวีอ้างว่าเขาลวนลามสาวใช้และขับไล่เซินล่างออกจากบ้านแต่ขณะที่เขาคิดว่าได้หลุดพ้นเสียทีกลับไม่รู้เลยว่านายท่านสวีไม่ได้ตั้งใจปล่อยเขาไปแอบจัดคนไปดักฆ่าเขาระหว่างทางสวีเชียนเชียนกังวลว่าเรื่องราวจะถูกเปิดโปงและส่งผลต่อชื่อเสียงของเธอแต่นายท่านสวีกล่าวว่าไม่มีเวลาให้ใส่ใจเรื่องนี้จางจิ้นคือคู่ครองที่ดีที่สุดสำหรับตระกูลสวีและต้องทำเช่นนี้เพื่อให้เขาพอใจในพริบตาเวลาก็ล่วงเข้าสู่ค่ำคืนหลังจากเดินทางมาแสนเหนื่อยเซินล่างก็ได้เห็นบ้านเก่าผุพังของตนแต่ทันใดนั้นชายฉกรรจ์หลายคนก็ปรากฏตัวพวกเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงและจับตัวเขาเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งพบว่าตนถูกพาไปยังหลุมลึกแห่งหนึ่งชายมีแผลเป็นสั่งให้ฝังเขาทั้งเป็นทันทีเซินล่างจึงใช้พลังสแกนตาสุดพิเศษและรู้ว่าชายคนนี้คือหัวหน้ากลุ่มเฮยอีปังเถียนเหิงผู้ที่มีประวัติฆ่าคนถึงสองร้อยเจ็ดสิบเก้ารายสำคัญที่สุดคือยังมีเข็มเงินติดอยู่ในปอดเซินล่างฉวยโอกาสนี้กล่าวว่าตนมีวิธีนำเข็มออกมาได้โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือชีวิตของเขาแต่ใครจะคิดว่าเถียนเหิงกลับไม่สนใจสำหรับพวกที่ลิ้มรสเลือดบนคมดาบเช่นเขาความเป็นความตายไม่ใช่เรื่องสำคัญในตอนนั้นเซินล่างคิดหาทางรอดอย่างรวดเร็วคิดสิคิดเร็วเข้าพวกที่เสี่ยงชีวิตเช่นนี้ก็เพียงเพราะเงินและผู้หญิงเขาจึงตะโกนออกมาอย่างหนักแน่นหนึ่งพันเหรียญทองสิบวันข้าจะหาเงินพันเหรียญทองมาให้พวกเจ้าคมดาบเหล็กดำหยุดชะงักตรงคอของเซินล่างขณะเทียนเหิงก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ข้าให้เวลาเจ้าแค่สามวันถ้าเจ้าหาเงินพันเหรียญทองมาได้เรื่องจะจบลงถ้าหาไม่ได้ครอบครัวของเจ้าทั้งสี่คนจะไม่มีใครรอดชีวิตหลังจากทำสัญญาด้วยเลือดเทียนเหิงสั่งให้ลูกน้องหมายเลขหนึ่งสี่และสิบห้า จับตาดูเซินล่างอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนเซินล่างเร่งเดินทางพลางคิดหาทางแก้ไขสถานการณ์ ขณะเดียวกันในกระท่อมเก่าๆใกล้ๆ ชาวนาอายุกลางคนคนหนึ่งกำลังไอไม่หยุด หลังจากถูกคนตระกูลสวีทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเมื่อครั้งก่อน บิดาของเซินล่างก็มีอาการไอเป็นเลือดเรื้อรัง แม้จะอ่อนแอแต่สายตาของเขายังเต็มไปด้วยความแน่วแน่ ถ้าพรุ่งนี้ตระกูลสวียังไม่คืนลูกชาย เขาจะพุ่งหัวชนประตูใหญ่ของตระกูลสวี เมื่อได้ยินดังนั้นน้องชายของเซินล่างก็รีบร้อน พ่อแม่อย่าทำอะไรบุ่มบาม ข้ายังมีขาดีๆอีกข้างหนึ่งอยู่ จะไปสู้กับพวกสวีก็ให้เป็นหน้าที่ข้าเถอะ เสียงพูดคุยที่เต็มไปด้วยความห่วงใยในกระท่อมทำให้หัวใจของเซินล่างสะเทือนลึกๆ เขารีบเปิดประตูออกทันที แล้วทรุดตัวคุกเข่าลงกับพื้น แม้ว่าตอนนี้เขาจะยังไม่มีอะไรตอบแทน แต่วันหนึ่งเขาจะทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่มีความสุขที่สุด พ่อแม่ ลูกคนนี้มันเลว แต่ลูกกลับมาแล้ว เมื่อพ่อและน้องชายเห็นเขาก็ลุกพรวดขึ้นจากเตียง แม่ของเขาร้องไห้โฮด้วยความตื้นตัน วิ่งเข้ามากอดลูกชายสุดที่รักด้วยมือสั่นๆ แม้ในใจมีหลายคำพูดที่อยากบอก แต่กลับรู้สึกเหมือนคอถูกอะไรบางอย่างขวางไว้ ทำได้แค่พูดเป็นคำขาดขาด เมื่อมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ความฝัน เธอก็กอดลูกชายไว้แน่น ปลดปล่อยความคิดถึงที่เก็บกดมานาน ดวงตาของเซินล่างแฝงไว้ด้วยความเจ็บปวด จากนั้นเขาก็คุกเข่าลงอีกครั้งแล้วก้มศีรษะสามครั้ง ลูกขอสัญญา ต่อไปจะไม่ทำให้พ่อแม่ต้องหวาดกลัวอีกแล้ว ขณะนั้นน้องชายถามขึ้นมาทันที พี่ คนตระกูลสวีเป็นคนไล่พี่ออกมาหรือเปล่า เมื่อเห็นว่าเซินล่างพยักหน้า แม่รีบปลอบใจไม่ให้เขาเสียใจ พร้อมบอกว่าหลังจากพ่อและน้องชายรักษาหาย จะหาเงินมาช่วยเขาสู่ขอช่วยหลานที่ปลายหมู่บ้าน แม้จะรู้สึกซาบซึ้ง แต่เซินล่างกลับไม่กล้าชมเชยรสนิยมของแม่ เพราะน้ำหนักตัวของช่วยหลานนั้นแทบจะเทียบเท่าหมูแม่พันตัวหนึ่ง เขาจึงรีบเบนสายตาไปหาพ่อแทน ด้วยการสแกนแบบเอ็กซเรย์ เซินล่างพบว่าภายในร่างกายพ่อมีเลือดคั่งอยู่เป็นจำนวนมาก และยังมีซี่โครงหักอีกสามซี่ โชคดีที่เขามีความรู้ด้านการแพทย์จากชาติที่แล้ว คาดว่าไม่กี่เดือนก็สามารถรักษาพ่อให้หายดีได้ จากนั้นเขาหันไปมองน้องชาย พบว่าแผลเริ่มติดเชื้อ แต่กระดูกที่หักยังเรียบร้อยดี ไม่ได้ทิ่มแทงเส้นเลือดสำคัญ การรักษาจึงไม่ใช่เรื่องยาก ในบรรยากาศแห่งความสุขของการกลับมาพบกันอีกครั้ง ค่ำคืนอันหนาวเย็นผ่านไปอย่างรวดเร็ว เช้าวันถัดมา เซินล่างตื่นแต่เช้าและรีบขึ้นเขาไปเก็บสมุนไพร จากนั้นเขาก็กลับบ้าน เขาควบคุมอาการป่วยของพ่อและน้องชายได้สำเร็จ ทำให้ทั้งครอบครัวตะลึงอย่างมาก ไม่เข้าใจว่าเด็กหนุ่มที่เคยโง่เขลา กลับมีความรู้ด้านการแพทย์เช่นนี้ได้อย่างไร แม่ถึงกับยกระดับเป้าหมายลูกสะใภ้ขึ้นอีกขั้น วางแผนให้เซินล่างเปิดร้านยาและหาเงิน เพื่อแต่งงานกับลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน ไม่นานวันหนึ่งก็ผ่านไป ในขณะที่ครอบครัวกำลังทานอาหารเช้า จู่ๆซือซือและอู่ซือก็โผล่มา ความอดทนสองวันที่หมดลงทำให้พวกเขาร้อนรน เร่งให้เซินล่างออกไปหาเงินโดยเร็ว เมื่อแม่ถามขึ้นด้วยความสงสัย เซินล่างจึงต้องโกหกว่าเป็นเพื่อนของเขา และหลังจากรับไข่ไก่ที่แม่แอบยัดมาให้ เขาก็ออกเดินทางไปยังถนนที่คึกคักในเมือง เป้าหมายของเขาในครั้งนี้ คือคู่แข่งอันดับหนึ่งของตระกูลสวีจินซิ่วก๋อ ทันทีที่ก้าวเข้าไปในร้าน เซินล่างก็ตรงประเด็นทันที เขาบอกว่าจะมาคุยธุรกิจใหญ่กับเจ้าของร้านหลิน แต่คนรับใช้ร้านกลับดูถูกเขา พร้อมด่าทอว่าเขาต้องบ้าคลั่งไปแล้ว โชคดีที่ตอนนั้นสื่อสื่อเผยชื่อแก๊งชุดดำ ทำให้ทุกคนได้พบกับหัวหน้าจินซิ่วก๋อ ซึ่งก็คือหัวหน้าตระกูลหลินคนปัจจุบันหลินโม่ เมื่อรู้ว่าเซินล่างมีสูตรย้อมผ้าเฉพาะตัว ที่จะช่วยเพิ่มกำไรให้ร้านอีกปีละ ห้าพัน เหรียญทอง ลินโม่ก็ทำหน้าตาเหมือนมองคนบ้า ก่อนจะอ้างว่าบ้านไฟไหม้แล้วไล่คนรับใช้ออกไปส่งแขก แต่ใครจะรู้ว่าเซินล่างกลับไม่สะทกสะท้าน เขาหยิบผ้าไหมสีทองอร่ามวางลงบนโต๊ะ ลินโม่ถึงกับตะลึง ก่อนจะรีบหยิบผ้าขึ้นมาถือไว้ด้วยความตื่นเต้น นี่มันเป็นไปได้ยังไง ถึงกับเป็นสีทองได้ เซินล่างจิบชาพร้อมกล่าวเรียบๆ เหตุที่ตระกูลสวีรุ่งเรืองนัก เพราะผ้าไหมสีเหลืองพิเศษของพวกเขาเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์ หากเจ้านำผ้าผืนนี้ไปถวายยังโรงทอของราชวงศ์ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ลินโม่ย่อมรู้ดี หากเป็นเช่นนั้นตระกูลหลินจะเหยียบตระกูลสวีจนหมดสิ้น แต่เพื่อให้แน่ใจว่าผ้าผืนนี้ไม่ได้ถูกเก็บมาจากที่ไหน ลินโม่จึงเสนอให้เซินล่างทอผ้าขึ้นใหม่ในสวนหลังบ้าน หากเขาทำได้สำเร็จตามเดิม ตระกูลหลินจะยอมจ่าย สองพัน เหรียญทองสำหรับสูตรนี้ เซินล่างยังคงนิ่งไม่สะทกสะท้าน เพราะเขาได้เตรียมย้อมสีเหลืองทองไว้ล่วงหน้า ตามสูตรที่ศึกษาออนไลน์ในชาติที่แล้ว คุณภาพและความเงางาม เหนือกว่าสีทองในยุคนี้อย่างมากมาย สองชั่วโมงครึ่งผ่านไป เซินล่างถือผ้าไหมที่ย้อมเสร็จแล้วเดินออกมาจากสวนหลังบ้าน ลินโม่รับผ้าด้วยความปิติยินดี ก่อนจะนำหีบเหรียญทองสองหีบมอบให้ แต่ในขณะที่เซินล่างคิดว่าทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดี กลับมีเสียงตะโกนดังขึ้นจากหน้าประตู เซินล่าง ตระกูลสวีปฏิบัติต่อเจ้าไม่เคยขาดตกบกพร่อง ไม่คาดคิดว่าเจ้ากลับขโมยสูตรลับของเรา ที่แท้ตระกูลหลินและตระกูลสวี แม้ภายนอกดูเหมือนเป็นศัตรูกัน แต่เบื้องหลังกลับสมคบคิดกันมาเนิ่นนาน เมื่อสวีกวงอวินรู้เรื่องนี้เข้า ถึงขั้นเชิญเจ้าหน้าที่จากสำนักเสวียนอู่สามนายมา หมายจะฉวยโอกาสนี้จัดการเซินล่างให้สิ้นซาก แต่เขาหารู้ไม่ว่าเซินล่างในตอนนี้มิใช่คนเดิมอีกแล้ว สวีอย่ามาปรักปรำข้า เจ้าหาว่าข้าขโมยสูตรมีหลักฐานหรือไม่ สวีกวงอวินแสยะยิ้มและพูดอย่างเย็นชา ใครๆก็รู้ว่าเจ้าเป็นคนไร้ฝีมือ ไม่มีทางคิดค้นสูตรนี้เองได้แน่ เซินล่างยักไหล่และยิ้มเย้ย ถ้างั้นก็แปลว่า เจ้าพูดมาโดยไม่มีหลักฐานเลยสินะ ท่านเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย หากข้าสามารถสร้างสีเหลืองทองที่ดีกว่าของเดิมได้ในตอนนี้ มันจะพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าเขาใส่ร้ายข้า ขณะที่เจ้าหน้าที่ทั้งสองกำลังลังเล สวีเชียนเชียนกลับแทรกขึ้นมาว่า แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย ไม่ทราบว่าแม่นางสวีกล้าประลองเรื่องสีม่วงกับข้าหรือไม่ ที่แท้สีที่ยากที่สุดในยุคนี้คือสีม่วง ต้องใช้หอยทะเลย้อมสีถึงห้าร้อยตัวเพื่อสกัดสีได้เพียงหนึ่งกรัม และในยุคราชวงศ์ต้าหยานนี้ ยังไม่มีแม้แต่วิธีการสกัดที่ถูกต้อง ยังใช้วิธีการผสมสีแดงและสีน้ำเงินแบบดั้งเดิม แต่สำหรับเซินล่างที่มีแล็ปท็อปอยู่แล้ว เรื่องนี้ง่ายเหมือนปอกกล้วย หลังจากการตกลงกัน สวีเชียนเชียนก็ตกลงรับคำท้า เพราะเธอไม่เชื่อว่าเจ้าคนโง่คนนี้จะสร้างปัญหาอะไรได้ เซินล่างขอให้เจ้าหน้าที่เป็นพยานแล้วรีบวิ่งเข้าห้องย้อมผ้า ตั้งใจทำให้ตระกูลสวีพ่ายแพ้ย่อยยับ คราวนี้เจ้าต้องแหลกเป็นผุยผงแน่ ไม่นานช่างย้อมของตระกูลสวี ก็เสร็จผลงานของตนลินม่อตื่นเต้นและชื่นชมไม่หยุด นี่คือผ้าที่งดงามที่สุดที่ข้าเคยเห็น สวีเชียนเชียนฉวยโอกาสพูดต่อว่า ช่างหวังช่วยเล่าความเข้าใจเกี่ยวกับสีเหลืองให้พวกท่านฟังหน่อยสิ ได้สิ ช่างหวังยื่นสมุดบันทึกให้เจ้าหน้าที่ ข้าได้สืบทอดการศึกษาเรื่องสีเหลืองมาเป็นรุ่นๆ นี่คือบันทึกการทดลองโปรดพิจารณา หวังเหลียนจากสำนักเจ้าเมืองรับสมุดมาอ่าน ถึงแม้เขาจะอ่านไม่เข้าใจเลยสักนิด แต่สุดท้ายก็สรุปว่าเซินล่างขโมยสูตรนี้ไปแน่นอน ขณะที่ทหารสองนายเตรียมจับเซินล่างที่อยู่ด้านหลัง จู่ๆเซินล่างก็เปิดประตูออกมา พร้อมถือผ้าสีสดใสและตะโกนว่า เจ้าจะนับไอ้ผ้าพันนั้นเป็นอะไร